สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม
เอาที่ผู้ให้เห็น
สวัสดีทุกๆท่านแล้วก็สวัสดีแฟนพันธุ์แท้
ไปทอจัง
ทั่วประเทศครับ
ทอใส่ทอจังนิ้วถาม
ก็ยังอยู่กับทีมงานก้อนคำครับ ไปใช้นั่น ถือทอ
เอาจักเอาหัวจักว่าเราเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
หกหนหรือกี่หน
ซื้อทอมาหยังป๋า
น้ำครับ คนเดียวไดโว นั่นออกมาได้ไป
สูบน้ำบ่
น้ำน้ำมันออก
อ๋อ
เขียวตัวมันนี่เขียวตัว
นี่ครับ สลิงเนี่ย
เป็นมือนี่ครับ
ขนมาทั้งอำเภอแล้วครับจตุรพัฒน์พิมานนี่มารวมกันอยู่ที่นี่หมดแล้ว
ไปเอาอีกอยู่ แอล เอ อีกเมืองสองอีกอยู่
ผม ไปซื้อเฮ้ยไปเซา
เขาสจเลยครับ ทีมงานเขาเห็นงานอยู่หัน
อ๋อ ป๋าจะไปเอาสลิงอีก
เยอะเยอะเยอะ
ป๋าวัน
ไปเอาเยอะ
ครับ โอ้นี่หลายเส้นแล้วครับ เครื่องเส้นของไหว้นะครับขาดไม่ได้ก็คือกล้วยนี่แหละครับ เจ้าที่กินไปแล้วสองสามลูก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ วันนี้คือวันที่ห้าแล้วครับ วันที่ห้า สี่วันผ่านไป มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อ่าสี่วันผ่านไปนี่กู้ขึ้นได้คันหนึ่ง เหลือคันหนึ่ง เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันหน่อย
เอาวิชาเขาวิชาเขา
นี่ครับ ยังอยู่ท่าเดิมนะครับยังอยู่ท่าเดิมโอ้น้ำเยอะเลยวันนี้ ห้าวันนะครับ ที่จมโคลน วันนี้จะขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกัน โกเบโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ Mark ที พิกัดเดิมครับ อ่าปากทางบ้าน อ่าน้อง น้องขันน้องเพียขันมาครับ ปากทางบ้านน้องเพียขันนะครับ บ้านดงแดง ตำบลดงแดง จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดครับ วันนี้น้ำออกแล้ว อาการนี่ น่าเป็นห่วงครับเกือบจะเสมอหลังเก๋งแล้วครับ เกือบเสมอหลังเก๋งแล้ว ต้นเหตุก็ มาจาก ภารกิจนะครับเข้ามากู้รถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวจมอยู่ตรงนี้ คันนี้เข้ามา จะมาดึง ดึงไม่ขึ้นทีนี้จะเดินไป ดึงด้านหลังรถเกี่ยวข้าวหันหน้ามานี่ พอขึ้นคันนาเท่านั้นแหละเรียบร้อยติด แล้วก็โทรเรียก พรรคพวกมาอีกคันหนึ่ง ฝั่งนู้น จมอยู่ตรงนู้นครับกู้ขึ้นได้แล้วเรียบร้อย รถแมคโครที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดห้าคัน รวมไปถึงรถขุดจิ๋ว พี สี่สิบ คันนี้ด้วยนะครับ ปฏิบัติการเมื่อวานนี้ ขุดทั้งวัน ขุดไปขุดมาครับ ขุดจากโน่นมาถึงนี่แหละ ได้สระลูกหนึ่ง ได้สระลูกหนึ่งแล้วครับ บรรยากาศวันนี้ก็ ยังนิ่งอยู่ ป๋าวันกำลังไปเอาสลิงอยู่ แต่ว่าด้านหน้าครับมีต้นมะพร้าว มาเพิ่มอีกสองท่อน สดๆเลย ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวนี่ก็ต้องซื้อ
มาจบกับเนี่ยมันมาขึ้นให้ดอก
สลิงนี่ก็
สำคัญกับนิ่งมันนั่นล่ะ
ทั้งเช่าทั้งยืม นะครับ
มันนิ่งมันเหรียญเนี่ยคือว่าสูบละน้ำ
เพิ่นไปเอาหาอันทออยู่ปะ นี่ สีบตอนี่หรอวะ
ตอนนั้น เครื่องไงมาได้
มันแปลงเดี๋ยวนั้นปะ
เจ้าได้นอนเฝ้าว่าสินอก
ฮะ
เจ้าได้นอนเฝ้าบ่
นอน
ฮะ เชียงตัวนี้มันดูดว่าขึ้น
นอนอยู่ไส
นอนแม่นางเท่านี่เฝ้าให้
จน
เต้
นั่นออก เชียงสามนิ้วมันมาดูดขึ้นจน
ว่ามัน อันนั้นลงไปแล้วมันดูดได้หน่อยๆ
นี่ครับสั่นเลยเสียนอก
หนาว
มาแต่เช้ามาเล่นน้ำแต่เช้าเลย
เอาไปจุ่มหวังไม้วังมันจังเสียวหู
เจ้าได้นอนเป็นคนขับติดแม่นบ่
แม่น
นี่แหละครับหน้าตาคนขับรถติด
กันมาจุ่มหวังไม้มันบ่ขึ้นดอก
หน้าตาก็จะดีแบบนี้แหละ
หัวบัวน่ะ แล้วกวางน้ำวะนั่น
บ่ถือวะถึงบ่ล่ะ
บ่บ่ทอดไว้สองเซนไหมลูก
ฮะ เห็น โอ้แค่กวางน้ำวะนั่นทอนั่น
ได้ได้พุทธอส่งออก
เซ่วะ
ทอจักบาทนี่ จักบาทหิน
คันว่า
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
ว่ากวางน้ำมันบ่ขึ้นให้เด้อนั่นเจียงนั่น
ได้แล้วได้แล้ว เอาถอยวะเนี่ยเจ้าถอยไป
เซ่เซ่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดทางก่อน
สตาร์ทเครื่องเลย เปิดทางน้ำเร็ว
ก้นน้ำก้นน้ำ
เข้าเดี๋ยวพ่อสิบนาทีเหมือน
รถติดติดอันนั้นน่ะคันว่ากวางน้ำมันบ่ขึ้นให้ดอก
หืม
น่ะเรามองกวางน้ำอ่ะ
อันไหนก่อน
เราเฮ้ยไทยหนาแล้ว
เออบ่บ่เห็นดอกได้ยินเสียงอยู่ <laughs> พอเสียงมันมันปกปิดบ่ได้
อันนี้ว่าต้อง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  ต้องใส่เครื่อง ใส่ได้บ่
<laughs> ขุดแล้วครับเสียหิน
พุทธพี่ไม่เห็น
เอาซื้อพี่ไหมใกล้ๆเลย
ครับครับเห็นนะ
อ๋อมันก็จีไรพี่เขาตัว
แม่นลูกขุดพวกนี้มันลูกถึงไปพุ่นไป ถอยมาเห็นตัวให้ไอ้อ้วนเฮ็ด
ขุดทางน้ำครับเสียหิน
ก็คือ
ห้าวันแล้วหัวหยองหมดแล้วเสียหินบอก
ไอ้เบิ่งต่อกูเดี๋ยวพ่อนี่ไปกูเห็นมึงสองหมื่นเลยเงินสดเลย
โอ้เลย แต่ว่า เบิกก่อนนะครับซ่อม รถก่อน
คนอยากจนเนาะ
เป็นไงเสียเรียนกี่ต้มเช้าเลยติ
ครับผมสแกผ้าเลนครับ
เอาสตาร์ท
เท่าแกบอกมาตั้งแต่ตีห้าเลยครับภารกิจวันนี้นี่เริ่ม
ตายยัง
เริ่มต้นก็ไปตัดต้นมะพร้าวก่อน แปลมาได้ใส่ก่อนต้นมะพร้าว
ไปมาจากบ้านใน
ครับครับครับ รถติดรถ
ในตำบลดงแดงบ่
บนลูกด้วยกันนะครับ
แต่มันป้าสังเหรอ
ตำบลหยังเกาะ
ป้าสัง
ปาสัง
ไปว่ากันไปว่า
โอ้ข้ามตำบลแล้วครับต้นมะพร้าว
เพราะว่าผมก็อยู่ทาง
ไอ้ปูไอ้ปูมาถึงไอ้ปู
ไปเลย
ขับสายไป
ต้นมะพร้าวของตำบล
ดึงเครื่องแหม
ตำบลดงแดงนี่หมดแล้วครับ ใครจะมาซื้อลูกมะพร้าวขาดตลาดนะครับผม ไม่ต้องมาครับ
แห้งไปอะไรนะ ผมอ้วนไปไหนวะ อ้วนอ้วนอ้วนดึงเครื่องอ้วน
อ้าวติดแล้ว
เลยดังเลย
ไหลแล้วครับ น้ำไหลแล้ว ไหลมาไหลมา สูบน้ำมาสามวันแล้วครับน้ำก็ซึมออกตลอด
ตายกับรถเลย ขึ้นไปลงน้ำไปตัวไหนกินกู
ลงไปสำรวจแล้วมีอะไรอุดท่อหรือเปล่า
หนาวแต่ละ อะไรแค่แล้วจะมองหาก่อนเนี่ย
มันว่ากวางน้ำ มันก็กวางน้ำ
ก็กว่าจะแห้งก็ใช้เวลาครับสูบน้ำ หลังจากสูบน้ำเสร็จ ปฏิบัติการจะเดินต่อยังไง ก็เดาไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับแผนการนี่ถูกปรับเปลี่ยนตลอดเวลา ป๋าวันผู้บัญชาการใหญ่ครับ จะออกคำสั่งยังไงก็ เดี๋ยวเราค่อย กลับมาติดตามรับชมกันใหม่นะครับ ในช่วงนี้ก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นครับ บรรยากาศของวันที่ห้านะครับที่ติดลม วันที่ห้าที่ติดลมวันที่สี่ของปฏิบัติการกู้ครับ
อย่าไปบีบมัน
รถแมคโครอยู่ในพื้นที่นี้ห้าคันครับ
ฝากเพื่อนอยู่นี่
หลบอยู่ในป่านะครับ หลบอยู่ในป่าฝั่งโน้น
ไฟไฟมันไฟบ่ ไฟมันไฟบ่
แผนการนี่คือ จะนู่นแล้วครับ ยืนอยู่บนถนน
แล้วเราอ่ะพ่อ
แล้วก็เกี่ยวสลิงดึงครับ ส่วนจะผลจะเป็นอย่างไรนั้น รอติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ เราจะรายงานกันทุกๆหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ